สวัสดีครับผมแซม อยู่กับ Mobilio นะครับ รถปี 2015 รถของน้องรันนะครับ น้องรันเขามีปัญหานิดหน่อยก็คือไฟ Check engine โชว์หน้าจอ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอ น้องเขาเลยเอารถวิ่งมาหาผมนะครับ L15C นะครับ Z1 แต่ถ้าเป็นฝรั่งนี่อเมริกันจะอ่าน C นะครับ Z คือ C C4 Z4 นั่นแหละครับ นี่หน้าจอรถน้องเขาไฟ Check engine โชว์ไฟตัวนี้นะ โชว์ที่หน้าจอนะครับ รถไฟ Check engine โชว์ก็แสดงว่ามันมีปัญหาในระบบบางอย่างแหละ ไฟเบรกไฟพวงมาลัยอะไรไม่โชว์นะ มี Check engine โชว์ตัวเดียว ตอนนี้ผมแก้ให้น้องเขาละนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คเชิงลึกก็รู้สาเหตุละ แล้วก็เป็นสาเหตุที่เป็นเจอบ่อยอะนะครับ ไฟ Check engine โชว์เช็คออกมาในทุกอย่างปกติหมดนะครับ ยกเว้นตรงนี้ก็คือ Catalytic Converter หมดสภาพนะครับ รถน้องเขาวิ่งแสนนิดๆเอง แต่ว่า cat ไปละเสื่อมละหมดสภาพละเซ็นเซอร์ยังไม่เสียทั้งตัวบนสีขาว แล้วก็ตัวล่างสายสีเขียวตัวยาว ตอนแรกผมก็เดาว่าน่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือไม่ก็ cat นะ ตอนที่น้องเขาโทรมาหาผมอะผมบอกว่า ผมก็คิดในใจว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ 2 อย่างก็คือ Catalytic Converter ที่จะไปจะเสื่อมก่อนกำหนดนะครับ เวลาอันควร แล้วก็ประเด็นที่ 2 ก็คือเซ็นเซอร์ตัวล่างตัวสายสีเขียวนะครับ ซึ่งตำแหน่งของเซ็นเซอร์เนี่ยมันอยู่ใต้ท้อง มันค่อนข้างจะง่ายต่อโดน <coughs> สภาพลมฟ้าอากาศ เจอน้ำเจอฝนเจอโคลนอะไรประมาณนั้น แต่ผิดคาดในเรื่องว่าเซ็นเซอร์ไม่เสีย แต่กลายเป็นว่า Catalytic Converter เสียนะครับ ถ้าเบิกใหม่ cat ลูกนี้นะครับ ถ้าเบิกใหม่เข้าศูนย์ก็หมื่นกว่าบาทหมื่นกลางๆบวกๆนิดหน่อยนะครับผมแนะนำน้องเขาว่าไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ถ้าใครใช้ Honda เครื่อง L15 นะครับ ไม่ว่าอยู่ใน Jazz GE City GM2 แล้วก็ Mobilio BRV แล้วแต่นะครับ <coughs> ถ้ามันขึ้นโค้ดว่า Catalytic Converter เสื่อมหมดสภาพเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะมันแพงนะครับ หรือถ้าเปลี่ยนก็ผมแนะนำถอดลูกเนี้ย ถอดเซนเซอร์เอ้ยถอด cat ของเราเนี่ย ที่มันเสียเนี่ยถอดขายนะครับ เพราะว่าจะมีร้านที่รับซื้อเอาผงของ ผงทองคำขาวข้างในอ่ะนะเขาจะรับซื้อตรงนั้นอยู่ก็ได้หลายพันอยู่นะ 6-7 พันได้มั่งแล้วเราก็เอาเงิน 6-7 พันเนี่ยไปซื้อเบิกของใหม่ที่ศูนย์10,000 กว่าบาทเราก็โป๊ไป10,000 บาท นะครับก็เป็นทางเลือกนะมันเป็น option หนึ่งแต่ ลูกใหม่ที่ศูนย์ก็คือ part เดิมเบอร์เดิม เอามาใส่พอแสนกว่าโลก็พังอีก กันนะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกว่ากรณีที่ catalytic converter เสื่อมหมดสภาพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ รอไว้ขายรถเมื่อไหร่แล้วก็ ปรึกษาผมได้มันมีวิธีแก้วิชามารอยู่นะครับนะ โอเคนะครับถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็ ผมแนะนำนะครับเครื่องไม่เท่าไหร่แต่เกียร์ ก็ขยันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยหน่อยนึงนะครับหมายถึงน้ำมันเครื่อง 10,000 20,000 30,000 น้ำมันเครื่อง 30,000 น้ำมันเกียร์ครั้งหนึ่ง นะครับน้ำมันเครื่อง 40,000 50,000 60,000 น้ำมันเกียร์ครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะครับจะเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้ จะเข้าอู่นอกก็ได้แต่แนะนำให้ใช้ของแท้นะครับเพราะว่าอย่างน้ำมันเกียร์เนี่ย ตัวเงินเงินนั่นคือ warmer นะครับ น้ำมันเกียร์ เวลาเราถ่ายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ออกทั้งหมดนะครับมันค้างในระบบประมาณ 40-50% ด้วยซ้ำไปนะครับเราถ่ายแค่ออกแค่ 50-60% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าดีที่สุดก็คือเอาของศูนย์ ถ่ายโดยการเปลี่ยนของศูนย์นะครับส่วนเรื่องการ flushing นี่ก็ดีแต่ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมันจะต้องเปลี่ยนกรองตัวนอกตัวในอะไรแล้วแต่ต้องคุยกับทาง ร้านอู่ที่เขารับ flushing นะครับ Mobilio คันนี้7ที่นั่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เป็นรถครอบครัวไซส์เล็กนะครับนะวิ่งในเมืองชิวๆไม่ได้เน้น ความไวความแรงอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับ7ที่นั่งแบบนี้นะครับ รถ น้องเขายังถือว่าโอเคนะ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับดูเลขตัวถังตรงนี้นะครับตัวนี้รหัสตัวนี้คือรหัส DD4 นะครับ DD4 MRH ก็คือโรงงาน Honda ประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะตรงกับเสา B เสา B อยู่ตรงนี้นะครับเพลทตรงนี้เนี่ย รหัสตัวถัง body ตรงกันเครื่องยนต์ก็ L15Z1 L15C1 นะครับ รถน้องเขาเป็นคันที่ 5,952 ในปีผลิตปี 2015 ล้อหลังเนี่ยเบรกหลังผมไม่มั่นใจเอาของ Jazz GE ใส่ได้หรือเปล่านะแต่น่าจะได้นะเป็นดิสเบรกอะ โอเคนะครับรันมีอะไรจะถามพี่ไหม
โอเคแล้วครับพี่
นะ
โอเคแล้วครับพี่
เคลียร์นะแล้วก็นี่ EGR นะพี่มักจะบอกน้องๆทุกคน EGR นี่ถอดล้างได้นะครับ น็อตเบอร์12 2ตัวเนี่ยถอดล้างได้นะครับ คอยหัวเทียนก็อยู่ด้านหลังก็แนะนำ หัวเทียนก็ต้องเป็นหัวแท้นะครับน้องๆอย่าไปเชื่อร้านที่เอาหัวสี่หัว 600งี้หลีกเลี่ยงเลยนะไม่ใช่นะครับของปลอมแบบนั้นไม่ใช่ไม่จบนะครับ กรองอากาศก็สามารถซื้อไอ้นี่กรองอากาศซื้อเทียบได้ เพราะถือว่าเป็นวัสดุสิ้นเปลือง พอมันเราก็เช็คเปิดดูปั๊บถ้ามันดำอะไรก็ถอดทิ้ง นะครับ อย่างอื่นก็ถือโอเคก็ดูแลตามปกติ โอเคนะครับผม Sam สวัสดีครับ น้องรันคงไม่เข้ากล้องนะ โอเคนะ